สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกหก ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายคนก็ยังเฉลิมฉลองอยู่ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าปี หกหก ในส่วนของการสอบจะมา รวดเร็วมากน้อยขนาดไหน แต่แน่นอนนะครับจะมีเพิ่มเติมที่อยากจะให้พวกเราเตรียมตัวเข้าไปด้วยก็คือส่วนของกพพิเศษนะครับ ซึ่งบางหน่วยงานเปิดสอบ แต่ว่านะครับกพพิเศษ ก็ความยากง่ายก็เทียบเท่ากับกพปกติ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ก็เป็นโอกาสที่เราจะ ได้ เข้าร่วมทดสอบนะครับ แล้วก็ผลที่ของกพพิเศษเนี่ยสามารถใช้ตลอดไปณตอนนี้นะครับ แล้วก็ใช้ส่วนของตัวกพปกติได้ คราวนี้มาดูในส่วนของข้อสอบอนุกรมนะครับ เราก็รู้อยู่ว่าอนุกรมมีอยู่ ห้า ข้อเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ไม่พูดถึงท้องถิ่น ซึ่งอาจจะมีจำนวนมากหรือน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่อิงในส่วนของกพภาคปกตินะครับ ปกติตอนนี้ก็เลือกได้แค่หนึ่งอย่าง ไม่ว่าคุณจะสอบ ด้วยกระดาษนะครับ หรือว่าคุณจะสอบด้วยคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นลองวางแผนให้ดี ส่วนของเลขยกกำลังทุกออกมาทุกปีนะครับ คราวนี้เลขยกกำลังเนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากพวกเราให้เตรียมตัวนะครับ ก็คือพยายามดูตัวเลขที่คุ้นๆ นะครับ ว่ายกตัวอย่างนะครับ เก้า ก็เป็นไงได้บ้าง ก็อาจจะ เก้ากำลังหนึ่งนะครับ หรือว่าส่วนของตัว สามกำลังสองนะครับ ยี่สิบเจ็ด ก็สาม เอ่อ ยกกำลังสามนะครับ หรือว่า สามคูณกัน สาม ตัวนะครับ อันนี้ก็ส่วนของปี เอ่อ ของ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ ดูเหมือนกับไม่ยากนะครับ ไม่รู้ยากหรือไม่ยากนะครับ แต่ว่าตัวที่สิ่งสำคัญที่พวกเราต้องรู้ก็คือยกกำลังศูนย์นะครับ เลขยกกำลังศูนย์ มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ แต่ว่าศูนย์กำลังศูนย์เนี่ย อันนี้ถือว่าไม่อยู่ในเงื่อนไขนะครับ เพราะว่าเราเลขยกกำลังเราจะนับที่จำนวนนับนะครับ แล้วทุกอย่างกำลังหนึ่งนะครับ a กำลังหนึ่งนะครับ หรือ a เอ่อ มากกว่าศูนย์นะครับ a เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าศูนย์เนี่ย ทุกอย่างกำลังหนึ่งเป็นไงครับ ก็เท่ากับ a นะครับ a กำลังหนึ่งเท่ากับ a นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า วันนี้เราก็ต้องรู้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนของ a กำลังศูนย์ นะครับ เช่นเดียวกัน a มากกว่าศูนย์เนี่ยเท่ากับหนึ่ง นะครับ อันนี้ให้พวกเราทบทวนเรียนรู้แล้วก็พยายามหัดท่องจำให้ได้นะครับ สองกำลังสองเท่ากับสี่นะครับ เอาไว้คุ้นเคย สองกำลังสามเท่ากับแปด สองกำลังสี่เท่ากับอะไรครับ สิบหก อะไรประมาณนี้เช่นเดียวกันนะครับ สามกำลังหนึ่งเท่าไหร่ สามกำลังสองเท่าไหร่ สามกำลังสามเท่าไหร่ สามกำลังสี่เท่าไหร่ นะครับ ก็มีสิทธิ์ออกเหมือนกันเช่นเดียวกัน ห้ากำลังหนึ่ง ห้ากำลังสองนะครับ หกกำลังหนึ่ง หกกำลังสอง หกกำลังสาม เพราะฉะนั้นลองดูตัวเลขคุ้นๆนะครับ เพื่อที่จะ เราจะได้เตรียมตัว ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลขยกกำลังนะครับ คุณก็ต้องไปเตรียมในส่วนของนี้นะครับ อันนี้คือยกกำลังเต็มบวกเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็น สองกำลังลบสองนะครับ อันนี้เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สองกำลังสอง หรือว่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วนสี่ นะครับ กำลังลบ เจ้าเปล่านับ a กำลังลบ n เท่ากับ หนึ่ง ส่วน a กำลัง n เพราะฉะนั้นทบทวนนิดนึงครับ ตอนหลังก็มีการ ยกกำลังที่เป็นกำลังลบมาให้เรา ปวดหัวนะครับ หรือว่าปวดหัวหรือไม่ปวดหัวก็ไม่รู้นะครับ เพราะขยายผลออกมาเรื่อยๆนะครับ คนออกข้อสอบเขาก็ขยายออกไป เพราะฉะนั้นก็ได้ยินเสียงบ่นล่ำลือกันว่าข้อสอบมีความยาก เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ มีลูกมีหลานเรียนนะครับ มัธยมอยู่นะครับ ก็ต้องไปช่วยสอนทำการบ้านลองดูนะครับ อาจจะช่วยให้เราสอบผ่านไปได้นะครับเมื่อกี้แตะส่วนของ กำลังลบนิดหนึ่ง คราวนี้มาส่วนของตัว เอ่อ บวกลบคูณหารเหมือนกันนะครับ สิ่งที่คุณนอกจากจำนวนเต็มบวกแล้วเราต้องรู้หลักการของจำนวนเต็มลบด้วย เพราะฉะนั้นไปทบทวนนิดหนึ่ง นะครับ เอ่อ ลบคูณลบใช่ป่ะนะ ลบคูณกับจำนวนลบเนี่ย มันจะออกมาเป็นบวกนะครับ แต่ว่าถ้าลบคูณกับตัวที่เป็นบวกนะครับ มันก็ได้เป็นลบนะครับ ใครที่ เอ่องงนะครับ ไปทบทวนค้นหาเดี๋ยวนี้ตัวค้นหาตัวช่วยในอินเทอร์เน็ตค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้าใครค้นหาลองทำแล้วสงสัยนะครับ ก็ inbox นะครับ มาใต้ YouTube ที่คุณเห็นได้นะครับ ถึงผมจะตอบไม่ได้ ผมก็ต้องไปหาคนช่วยตัวช่วยมาให้พวกเรานะครับ คราวนี้ถ้าคุณมองนะครับ การ การเตรียมตัวส่วนของตัวอนุกรมเนี่ยตัวช่วยอีกอย่างก็คือต้องพยายามหัดทำโจทย์ให้ได้เยอะๆ แต่ความหมายหัดทำโจทย์ก็ไม่ใช่ว่านะ คือบางครั้งคนมีคู่มือ หรือว่าคุณดูนะครับ เปิดดูตลอดอะไรประมาณนี้นะครับ อยู่ YouTube แล้วก็ไม่ได้หัดคิดทำเนี่ย ก็จะทำให้เราเป็นไงครับ คุ้นเคยกับเฉลยนะครับ เวลาเจอโจทย์จริงๆ คุณก็ไม่ได้นะเปิดเฉลยอะไรประมาณนี้ คุณไม่สามารถเปิดเฉลยได้ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าดูเลขนะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องหมายบวกลบอยู่ข้างหน้า คุณเห็นนะครับ ว่ามันคูณสองไปเรื่อยๆนะครับ แต่หลักการเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าลบคูณลบเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นสองคูณนี้คือศูนย์ สอง สองเท่าไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเลขถ้ามันเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจำนวนเยอะๆ ก็ให้เข้าใจว่าเป็นอาจจะเป็นลักษณะที่เพิ่มแบบคูณนะครับ หรือว่าถ้ามันลดลงเรื่อยๆ อาจจะเพิ่มเป็นหารนะครับ อันนี้เรารู้สึกว่าแต่ละอันครับคูณด้วยสองนะครับ อันนี้แต่ว่าคูณด้วยลบสอง เพราะมันมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลบลบได้บวกนะครับ แต่ลบคูณบวกจะได้ลบนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเอ่อ แต่ละอันคูณลบสองไปนะครับ เพราะฉะนั้น สามสิบสอง คูณลบสอง ก็คือลบหกสิบสี่ เป็นคำตอบนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ ส่วนของบวกสะสมนะครับ ใน ห้า ข้อเนี่ยบวกสะสมอาจจะใช้คำว่าอาจจะแล้วเดี๋ยวไปบล็อกมันก็ไม่ได้นะครับ อาจจะมี หนึ่ง ข้อนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามมองดูนะครับ มันอาจจะบวกเออสองตัวแล้วจบไปหรือบางครั้งบวก สาม ตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วว่าบวกยาวไปเรื่อย สี่ ตัว บวกยาวไปเรื่อย ห้า ตัว ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ผู้ที่ออกข้อสอบนะครับ ก็พยายามพลิกแพลงกับพวกเราเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือบวกกันแค่ สอง ตัว ห้า บวก หก ได้ สิบเอ็ด นะครับ แล้ว หก บวก สิบเอ็ด ได้ สิบเจ็ด นะครับ ถัดไปก็ สิบเอ็ด บวก สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นไงครับ สิบเจ็ด บวก ยี่สิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือส่วนของ ยี่สิบแปด บวก สี่สิบห้า นะครับ บวกให้ถูกด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเครื่องคำนวณนะครับ สมัยปัจจุบันทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับเครื่องคำนวณ นะครับ แต่ในส่วนของห้องสอบเนี่ยไม่มีเครื่องคำนวณช่วย เพราะฉะนั้นหัดบวกลบคูณหารให้ถูกต้องนะครับ ฝึกด้วยนะครับ ส่วนของเศษส่วนนะครับ เศษส่วนอย่างที่บอกเศษส่วนอาจจะมีทั้ง แบบเศษส่วนจริง หรือว่าทำเฉพาะส่วนของด้านบนด้านล่างไม่เกี่ยวข้องกันนะ หรือว่าบนล่างสลับกันอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นต้องพยายามมองให้ออกทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกาที่เขาออกสอบไปเนี่ย เขาก็แยกส่วนเลยนะ ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ด้านล่างก็เป็นส่วนของเพิ่มไปแต่ละหกนะครับ เพิ่มไปแต่ละหกนะครับ ในขณะที่ด้านบนนะครับ เพิ่มที่เพิ่มขึ้นที่แตกต่างกันจากเพิ่มตัวแรกก็คือบวก ยี่สิบสี่ ก็บวก ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบหก บวก ยี่สิบเจ็ด ต่อไปก็ต้องเป็นบวก ยี่สิบแปด แล้วก็บวกด้วยหกนะครับ ซึ่งนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ลักษณะของข้อสอบประมาณนี้นะครับ บางครั้ง นะครับ เขาก็เป็นไงครับ หลอกเราในฐานะที่ ยกตัวอย่างว่าลำดับต่อไปเป็น เก้าส่วนเก้านะครับ อันนี้เก้าส่วนเก้า คุณลองไปดูคลิปเก่าๆแล้วกันนะครับ เก้าส่วนเก้า แทนที่เขาเขียนเก้าส่วนเก้า เขาก็เขียนมาให้หนึ่ง ทำให้เรางง นะครับ ใครที่งงอีกเดี๋ยวขอยกตัวอย่างให้ชัดเจนนิดนึง นะครับ ว่าโอเค ถ้าเป็นตัวอย่าง นะครับ หนึ่งส่วนสองนะครับ สองส่วนสี่ นะครับ แล้วก็สามส่วน แปดนะครับ สมมุติอันนี้นะครับ สมมุติอันนี้ให้โจทย์ว่าเป็นด้านล่างก็เป็นไงครับ คูณสองนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับด้านบนด้านล่างนะครับ แทนที่เขาจะเขียนนะครับ สองส่วนสี่ นะครับ สองส่วนสี่ นะครับ เขาอาจจะเขียน นะครับ เดี๋ยวมันไม่ตรงไม่ลงตัวเป๊ะๆ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเพิ่มไปอีกทีนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ส่วนสิบหกนะ เอ่อ สี่ส่วนสิบหก อันนี้ก็คือเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ ใช่ป่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเขียนตรงนี้เป็น หนึ่งส่วนสี่ทำให้เราทำให้เรางงใช่ป่ะนะครับว่าจริงๆหนึ่งส่วนสี่ก็เท่ากับอะไรครับสี่ส่วนสิบหกนะครับซึ่งกลับมาอาจจะให้เรางงตรงนี้เพราะฉะนั้นต้องพยายามดูนิดนึงนะครับหรือว่าหนึ่งส่วนสองตรงนี้เขาก็จะเขียนว่าเป็นไงครับหนึ่งส่วนสองเหมือนกันใช่ป่ะนะครับทำให้เรางงเอ๊ะทำไมหนึ่งมาข้างบนเป็นหนึ่งแล้วกลายเป็นสามใช่ป่ะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากทบทวนนิดในในส่วนของการหลอกนะครับซึ่งเช่นเดียวกันนะครับในการทำโจทย์อนุกรมเนี่ยยิ่งคุณได้ฝึกโจทย์นะครับทุกอย่างนะครับไม่ใช่เพราะอนุกรมอย่างเดียวทุก pattern เลยนะครับคณิตศาสตร์ทั่วไปนะครับหรือว่าส่วนของเงื่อนไขสัญลักษณ์นะครับที่ออกกันมา operate นะครับมาดูตรง operate นะครับ operate จริงๆโดยหลักการแล้วนะครับก็มีส่วนของตัวเออสองตัวนะครับตัวหน้ากับตัวหลังทำอะไรกันเงื่อนไขที่หนึ่งได้เท่ากับตัวนี้ตัวที่สองด้านหน้ากับด้านหลังทำอะไรกันได้ตัวนี้นะครับแล้วลักษณะทำอย่างเดียวกันนะครับเวลาหาโจทย์ด้านล่างก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับยกตัวอย่างอันนี้ก็ถามว่ามันมี pattern มีอะไรให้คิดหรือเปล่ามันเป็นการลองถูกลองผิดนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีสูตรลับนะครับอันนี้คิดไปคิดมาก็คือหน้าคูณหน้านะครับบวกหลังคูณหลังนะครับแต่บางคนหน้าคูณหน้าจริงๆมันคืออะไรครับหน้ากำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นเอ๊ะว่าสองมาจากไหนนะครับเป็นยกกำลังได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าจริงๆโดยหลักการมันคือเอ่อหน้ากำลังสองแต่บางครั้งนะครับผมก็พยายามเอ่อติงนิดนึงนะครับคือบางครั้งไม่แน่ใจว่าส่วนของติวเตอร์นะครับออกเป็นอะไรนะสามคูณตัวหน้าคูณตัวหลังอะไรประมาณนี้ไม่เกี่ยวข้องสามมาจากไหนนะครับแต่ว่า pattern เดียวกันเพราะฉะนั้นระมัดระวังนิดในส่วนของ operate นะครับ operate บางครั้งนะครับเป็นหนึ่งในห้าข้อของคณิตทั่วไปนะครับอาจจะมีหรือไม่มีนะครับไม่ได้บล็อกแต่ว่าส่วนใหญ่จะมีนะครับเพราะฉะนั้นเอ่ออันนี้เบื้องต้นนะครับก็เป็นส่วนของอนุกรมแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งอนุกรมก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับตัวที่มีแน่นอนนะครับส่วนใหญ่มีแน่นอนเป็นเศษส่วนนะเพราะฉะนั้นรูปแบบอาจจะเกี่ยวพันไม่เกี่ยวพันก็ไปทบทวนนะครับบวกสะสมนะครับมีบ่อยมากเพราะฉะนั้นต้องมองดูรูปแบบให้ได้นะครับแล้วก็ตัวเลขที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเราเพิ่มมากขึ้นคือจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบนะครับรวมไปถึงอะไรครับเอ่อทศนิยมแล้วต่อไปก็เป็นส่วนของจำนวนคละนะครับที่เคยออกจำนวนคละคืออะไรใครไม่รู้ก็เปิดดูนะครับว่ามันคืออะไรใช่เปล่าเนี่ยหรือว่าเศษเกินอะไรประมาณนี้นะครับสร้างความยุ่งยากให้พวกเราเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับแล้วแน่นอนส่วนของเลขยกกำลังที่ออกมาทุกปีนะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับที่จะต้องเตรียมตัวสอบในปี สองห้าหกหก ขอให้ตั้งใจนะครับแล้วก็โชคดีในการสอบนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนนะครับ เช่นเดียวกันถ้ามีอะไรที่ นะครับ แนะนำสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาใต้ ส่วนของ YouTube ได้นะครับผม สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ